สบายดีป่าลุง
กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะ
นี่ช่องน้องเจนป่าลุงฝากติดตามนี่เด้อป่าลุง
แม่น
ถ้าผู้ใดรู้จักน้องดินฝากติดตามช่องน้องเจนเด้อป่าลุงเอ้ย
ก็กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเนาะพี่น้อง นี่ก็คือช่องใหม่เนาะพี่น้อง
ช่องใหม่ของน้องเจน
น้องเจนเนาะหากะตั้งช่องน้องเจนก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องเจนแหน่เด้อพี่น้อง น้องเจนก็บ่แม่นข้อยดอกเนาะพี่น้อง น้องเจนก็คือลูกสาวเนาะ
ลูกสาวของ แม่อาร์ต
แม่น ข้อยก็คือชื่อน้องอาร์ตเนาะพี่น้อง <laughs> ก็ยังอายอยู่เนาะพี่น้อง สิเว้าก็ยังอายอยู่เนาะ ก็อันช่องหากะตั้งแล้วเมื่อวานนี่เนาะพี่น้อง ช่วยผลักดันช่วยเป็นกำลังใจให้น้องเจนแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> เว้านำแหม นี่ก็คือคลิปแรกเนาะพี่น้อง <laughs> คลิปแรกถ่ายแนะนำตัวเนาะพี่น้อง
แนะนำตัวช่องน้องเจนป่าลุง
ฝากเนื้อฝากตัวแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย ฝากกดถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้อง ขอโทษหลายๆ ขอโทษล่วงหน้าเด้อพี่น้อง นี่ก็บ่แม่นเรือนน้องอาร์ตดอกเนาะพี่น้อง เรือนแม่ใหญ่ เรือนคุณยายเนาะพี่น้อง มาเลี้ยงงัว งัวก็ผูกไว้อยู่ตามเดิ่น บ้านน้องอาร์ตก็อยู่บ้านศรีวิไล เมืองไชโพธิ์ทอง แขวงสะหวันนะเขตพู้นเนาะพี่น้อง นั่งเอาลูกอยู่พี่น้องเอ้ย บ่ได้ไปทางใด อยู่แต่นำงัวนำลูกพี่น้องเอ้ย ฟังเบิ่งมื้อแลงว่าสิฮุบงัวฮุบลูกเมือแหละพี่น้อง หญ้ามันก็อยากเบิดแหน่แหละเนาะ นี่ก็คือน้องเจนเนาะพี่น้อง น้องเจนจิราเนาะชื่อเพิ่น หากะได้ซาวเท่าใด มื้อนี้วันที่หยัง วันที่ 1 หากะได้ 29 บ่แม่นเนาะ 21 22 มื้อนี่แหล้วเนาะพี่น้อง เพิ่นหากะคลอด น้องเจนจิรา พ่อเพิ่นก็เลี้ยงงัวพู้น อยู่พู้นพี่น้องเอ้ย
เป็นคนขยัน
<laughs> ເພິ່ນບໍ່ຍອມນອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຮີ້ຍ ຄືບໍ່ນອນລູກ? ຫື? ແຕ່ລະມື້ກໍບໍ່ໄດ້ໄປໃສເນາະພີ່ນ້ອງ ເອົາແຕ່ລູກກັບເບິ່ງງົວເນາະ ງົວຊ່ອຍພໍ່ເພິ່ນນັ້ນແຫຼະ. ບາງເທື່ອປ້າເພິ່ນກໍມາເອົານຳພີ່ນ້ອງ. ແມ່ກໍອາຍຸຍັງບໍ່ໄດ້ຫຼາຍປານໃດເນາະພີ່ນ້ອງ. ເພິ່ນຫິວແລ້ວພີ່ນ້ອງ ດຽວຊິເອົານົມໃຫ້ກິນກ່ອນເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ເພິ່ນກໍກິນນົມແລ້ວແຫຼະເນາະພີ່ນ້ອງ ບໍ່ນອນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ນອນຟັງເວົ້າຢູ່ ເຫື່ອອອກພີ່ນ້ອງ. ເມືອບ້ານກະ ມາຢູ່ສີວິໄລກະຢູ່ສອງຜົວເມຍ ແລ້ວກະລູກນ້ອຍເນາະພີ່ນ້ອງ. ເມືອຢູ່ບ້ານກະຢູ່ສອງຜົວເມຍ ແລ້ວກະລູກນ້ອຍຜູ້ໜຶ່ງ ແລ້ວກະເອື້ອຍຂອງຂ້ອຍນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນໄປຮຽນຢູ່ປາກເຊ ເພິ່ນກະມາຢ້ຽມຢາມ ກະຍັງບໍ່ທັນໄດ້ເມືອ ເພິ່ນຖ້າສັກວັກຊີນເນາະພີ່ນ້ອງ. ເພິ່ນຮຽນຫາກະໄດ້ 2 ປີ ຍັງອີກ 2 ປີ ເພິ່ນຮຽນ 4 ປີເນາະພີ່ນ້ອງ. ເພິ່ນກະມາລ້ຽງງົວຊ່ອຍ ລ້ຽງງົວຊ່ອຍ ເບິ່ງງົວຊ່ອຍ ສັກວັກຊີນແລ້ວເພິ່ນກະເປີດເທີມນີ້ ເພິ່ນກະຊິໄດ້ກັບໄປຮຽນຕໍ່ເນາະພີ່ນ້ອງ. ແມ່ກະບໍ່ໄດ້ຢູ່ນຳເນາະພີ່ນ້ອງ ພໍ່ກັບແມ່ກະເລີກກັນແລ້ວເນາະ. ພໍ່ກະເພິ່ນກະຢູ່ບ້ານເພິ່ນ ແມ່ກະບໍ່ໄດ້ຢູ່ແລ້ວເນາະ ບໍ່ໄດ້ຢູ່ນຳ ເພິ່ນກະໄປຢູ່ກັບນ້ອງເຈນ ແລ້ວກະພໍ່ນ້ອງເຈນ ແລ້ວກະແມ່ນ້ອງເຈນເນາະ ສາມຄົນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກະເມືອເຮັດນານຳຍ່າ ກະຫາກະມາພີ່ນ້ອງ. ຄອດລູກກະໄປຄອດຢູ່ໂຮງໝໍ ແລ້ວກະຢູ່ໄພ ຢູ່ນຳຍ່າພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ຫາກະມາໄດ້ 4-5 ມື້ເນາະ ວ່າຊິເມືອຢູ່ບ້ານ ກະມາລ້ຽງງົວຢູ່ນີ້ເນາະ.
ນີ້ຄືປາກຂອງນ້ອງເຈນ.
ຖ່າຍຄລິບແນະນຳໂຕນີ້ແຫຼະ ແມ່ນປ້ານ້ອງເຈນເພິ່ນກະມາແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນມາແຕ່ທຸລະເນາະ ເພິ່ນມາຖາມວ່າ
ມາແຕ່ທຸລະ.
ຮະ?
ມາແຕ່ທຸລະ.
ມາແຕ່ທຸລະ. ປ້ານ້ອງເຈນເພິ່ນກະກຳລັງຊິກິນເຂົ້າເນາະພີ່ນ້ອງ. ປ້ານ້ອງເຈນກະມາຖ່າຍນ້ອງເຈນຕໍ່ພີ່ນ້ອງ. <laughs> ນ້ອງເຈນເພິ່ນກະນອນຟັງຢູ່ ເພິ່ນຮ້ອງບໍ່ນອນ ເຫື່ອແຕກເຫື່ອແຕນຢູ່.
ນີ້ຄືນ້ອງເຈນປ້າລຸງ.
<laughs> ถ่ายได้อยู่แต่บ่อนนอนแหละพี่น้อง เอาน้องเจนนอนกันเด้อพี่น้อง ลา กลับลา อยู่เฮือนยาย คุณยายเพิ่นก็ฮ้อนอ้าวอีหลีอะเนาะ เอาน้องเจนนอนแหละเนาะพี่น้อง แม่น้องเจนก็หัวหยุ่งหัวหยอง หมกมุ่นอยู่กับน้องเจนเนาะพี่น้อง เฮือนคุณยายเพิ่นก็ฮกแน่เนาะพี่น้อง เฮือนผู้เฒ่าอยู่เนาะพี่น้อง น้องเจนก็บ่นอน มืนตาเบิ่งอยู่เมาๆ พี่น้องเอ้ย ป้าน้องเจนเพิ่นไปมาแต่ธุระก็นั่งกินข้าว ก็บ่เอิ้นท่านผู้ชมกินข้าว <laughs> เพิ่นอายพี่น้อง กินข้าวกับต้มกบพี่น้อง <laughs> บ่มีแนวกิน กับแจ่วพี่น้องเอ้ย อุกอั่งนำแนวกิน จักสิไปหาหยังแต่ละมื้อละเว็นพี่น้องเอ้ย อยู่นอกกะเพิ่นตากหัวซีดินพี่น้อง หัวซีดินเปียกเพิ่นตากไว้ ไว้ขาย เขายังบ่มาซื้ออยู่พี่น้อง สองมื้อแล้วฝนตก คือกินบ่เป็นตาแซ่บแท้ป้าน้องเจนนี่กะ <laughs> แนวกินบ่ถืกปากบ่ <laughs> เบิ่งแนวกินก็เป็นตาอยากนำอยู่ <laughs> พี่น้อง ฮะ เพิ่นให้พอแล้วพี่น้อง <laughs> ໃຜຊິໄປຫາໜໍ່ໄມ້? ຮະ?
ฉันนี่แหละ
ຖ້າຄົນນີ້ມາຈະໄປ.
น้องเจนก็แอะๆ อยู่พี่น้อง ຮະ? ເມືອແລ້ວ ສະບายดีพี่น้องนะแม่ <laughs> เพราะน้องเจนเพิ่นอายพี่น้อง เพิ่นบ่ให้ถ่าย นี่ก็คือพ่อน้องเจนนะพี่น้อง ผู้เพิ่นไปแล้วพี่น้อง เพิ่นอาย นี่ก็คือเฮือนที่อยู่นี่แหละพี่น้อง หมาแมวกะวนพี่น้องเอ้ย ຜິດພາດປະການໃດກະເມັ້ນມາບອກແດ່ເດີພີ່ນ້ອງ ມາເຕືອນໄດ້ເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ຫາກະເຮັດຄລິບແລກ ຄລິບສອງກະຍັງບໍ່ເປັນແດ່ເນາະ ຍັງເຂີນອາຍຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມາຕິມາຊົມໄດ້ເດີພີ່ນ້ອງ. <laughs> ຍັງອາຍ ຈັກຊິເວົ້າຫຍັງເນາະ. <laughs> ນ້ອງດິນເພິ່ນກໍມີແຕ່ໃຫ້ກາບ ໃຫ້ກາບ.
ອອກໃຫ້ເບິດ ໄປໄໝ
ມີແຕ່ໃຫ້ກາບລາ ກາບລາ
ກາບລາ ແລ້ວກໍກາບລາ.
ຮະ ມີແຕ່ ນ້ອງດິນເພິ່ນໃຫ້ກາບລາ ກະຊິກາບລາເນາະພີ່ນ້ອງ. ກະຝາກຕິດຕາມ ກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມຊ່ອງນ້ອງເຈນແດ່ເດີພີ່ນ້ອງ ຊ່ວຍຜັກດັນໃຫ້ເພິ່ນຜ່ານໄວໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຂໍຈົບຄລິບພຽງເທົ່ານີ້ແຫຼະເນາະພີ່ນ້ອງ. ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.